ก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิป สุ่มผล สิบสี่ผล
สิบสามไอ้สิบสี่นะครับผม
อ่าใช่แล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ขอสัก ยี่สิบ ยี่สิบไลค์แล้วกัน
หมดสักยี่สิบไลค์ก็พอครับ
ใครไม่กด เป็นเกย์นะครับ
ไก่
เออ ใครไม่กดเป็นเกย์นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กับผมช่องกับผมเยอะๆกันด้วยนะครับ ไป ไปกันเลย ลุย
และลุย
เอ้ย หนึ่งสองสาม
ได้ไหมพี่
มายืนข้างพี่ มายืนข้างพี่ ยืนข้างๆพี่ อ่า เองได้ เองได้ผลอะไรวะน้องโชว์ดิ สปิน <laughs> ไดมอนด์ อ่ะ เอาวางไว้นี่ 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 เอาวาง เอาไว้ลงดันเลยไอ้นี่
มาผมผมคุณละเฮ้ยประตู
วาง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  อย่าเก็บนะห้ามห้ามเก็บนะฮะ
วางไว้ตรงไหน
วางไว้วางไว้
บอกดิพี่บอกดิห้ามเก็บพี่บอกดิพี่บอกดิห้ามเก็บ พี่บอกดิห้ามเก็บ
เดี๋ยวพี่ไปพิมพ์แบบ
พี่บอกดิห้ามเก็บพี่
ตอนนี้ก็เป็นผลที่อะไรเนี่ยเนี่ย สามผลแรกผลเกลือนะครับ
เป็นผลที่
ผลเกลือ
ผลที่สี่
แล้วน้องชายพี่ได้ได้ผลประตูนะ
เอาเรา วางไว้ตรงนี้นะครับผม
ดวงอย่างดีเลย
เออ
เอ้ยแป๊บนึงนะเราเอาวางกัน นี่คือผลเกลืออันนี้ผลอันนี้ผลเกลือเอ้ยเอาวางห่าง ผลดีวางไว้ตรงนี้
อ่า อย่าเก็บนะ เก็บ ใครเก็บเป็นเกย์แค่นั้นแหละ ใครเก็บเป็นเกย์
เก็บไอ
อ๋อ เออว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่กับคนดังด้วย ตอนนี้เราก็
ร้อย
สุ่มผลไปแล้วสี่ผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไก่ตันนะ ผมเอามาสุ่มนะครับ ไอ ดี ที่สี่ ไอ ดี ห้า แล้วก็เป็น ไอ ดี ของน้องผมนะ ไปสุ่มกันเลยครับ สุ่มกันเลย สุ่มกันเลยว่าจะได้ผลอะไร
ปีพิมพ์ละ
โอ้โห
โอ้
ผลน้องเอื้อน โอ้โห สโมก มันดูน้องบ้าน มันดูน้องบ้านว่าจะได้ผลอะไร โอ้โห หนักกว่าผมอีกนะครับ สปิน
ไวเลย
เอาไปวางเลย ไปวางเลย ไปวางเลยน้อง ไปวางเลย อันนี้ก็จะเป็น
นะพี่
ไอ ดี ที่แปดกับ ไอ ดี ที่เก้านะครับ
แปดสิบเก้าอุ้ยรหัสนี้มีผลเงาด้วย
มาสุ่มเลย มาสุ่มกันเลยครับ
ไป
มาสุ่มกันเลยว่าจะได้อะไรนะครับผม
โอ้โหผลอย่าง
โอ้ โอ้ใช้ได้อยู่นะครับผมได้แบ็กมาครับผม
หนึ่ง
น้องผมได้เลยโอ้ยล็อกเก็ตล็อกเกลือ โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผลนี้อยู่ในระดับกลางนะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ค่ะ
ต่อไปเป็น ไอ ดี ที่สิบ สิบเอ็ดนะครับมาดูกันต่อว่าเรา
เอ็ดนะครับ
มันเราจะได้ผลอะไรนะ ผมขออย่างเดียวอย่าเกลือนะครับ
เอ้ย
โอ้โห เพิ่งพูดไปหยกหยก ได้สเปรย์ โอ้ย
ได้ดา
ผลดาร์กก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ผมแต่ผลผลหนามนี้โอ้
ปานกลาง
ไม่ได้เรื่องเลย เอาไว้ตรงนี้นะฮะ
รู้สึก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ ไอ ดี ที่สิบ สิบสี่สิบ
สิบสามสิบสี่นะครับผม
เออสิบสามสิบสี่นะครับเราสุ่มกันเลยครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะ
มามามา เจ
โอ้โห my god เอ็งโชว์ก่อนเลยน้อง
โอ้ได้อยู่
โอ้ยผลผลโกดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ผมได้
โค้ดพี่
ผล
กด
สโมก
หวาน
ผลอย่างเกลือเลยโอ้โหจีเอ็มน้อยยังเห็นใจผมหน่อย ให้ผลดีๆสักผลหนึ่งไม่ได้เลยหรอ
ได้แค่ผลเดียวเองเหรอวะเนี่ยโอ้โหได้ผลเดียวจบละ
อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ที่สิบ สิบห้า สิบหกนะครับเราก็เราก็จะมาเราก็จะมาสุ่มกันเลยว่าจะได้ผลอะไรนะ
มา ถูกนะคะ ทำไป มา
โอ้โหไม่ผลอย่างกำเลยอ่ะ เอ็งโชว์ที่น้องผลเลย
โอ้
ผลบอม
โอ้
แต่ผมได้ ฟาลคอนโอ้โหไม่ค่อยดีนะแต่ก็
ละไอ
แต่มันก็ยังเป็นกีอยู่ เอาไว้ตรงนี้เลย โอเคครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับกับการสุ่มผลนะ สุ่มไปทั้งหมดสิบหกผลก็ได้ผลดีมาผลเดียวนะครับก็เป็นผลประตูนะ ที่เหลือเกลือ
เออนะครับ เรือหมดเลย
ใช่แล้วเกลือหมดเลยยังไงก็ ขอให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงยี่สิบไลค์นะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับ ใครไม่กดก็ เป็นเกย์